สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมให้นะคะ แนวทางฮานอยรวม วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก่อนที่เราจะมาดูแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า มาดูผลกันก่อนนะคะ ว่าหวยออกอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ผลที่ออกออกฮานอย ที่แอดให้นะคะแอดเน้นเน้นวิ่งลูดหนึ่งนะคะก็เข้าแค่หนึ่งแต่ฮานอย พิเศษนะคะผลที่ออกออกพิเศษออกอะไรออกสาม พิเศษออกสามเก้าหนึ่งนะคะ สามเก้าหนึ่งข้างล่างออกเจ็ดเก้านะคะ เนี่ยค่ะเข้าตรงๆค่ะที่แอดให้นะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะแล้วฟันธงหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เข้าตัวตรงของแอดที่แอดวงนะคะเก้าหนึ่งตรงๆเลยค่ะ มานอยพิเศษเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างล่างออกเจ็ดเก้านะคะตรงตารางแอดก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเพราะว่าแอดก็บอกให้จับไขว้กันไขว้มานะคะ แล้วก็มาดู ปกติออก ปกติออกเก้า สองหก ข้างล่างห้าเจ็ดนะคะนี่ไม่เข้านะคะแล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ออกหนึ่งสามสองข้างล่างสองสองนะคะ นี่คือไม่เข้านะคะวันนี้ฮานอยแอดวันที่ยี่สิบแปดนะคะเข้าแค่นอยเดียวนะคะนอนอยพิเศษนะคะ ก็ออกตัวตรงๆนะคะ มาดูแนวทางวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าต่อเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะแอดหานี่ก่อน ไปไหนเนี่ย แนวทางวันที่ยี่สิบเก้าฮานอย ฮานอยรวมนะคะแนวทางฮานอยรวมวันที่ยี่สิบเก้า ตารางที่แอดจะจับให้นะคะว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะคะมาดูกันเลยนะคะ แนวทางฮานอย กระดาษยังไง ตัวที่หนึ่งที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะแนวทางฮานอยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์แล้วก็แปด แล้วก็ห้านะคะ วันนี้ชนสองตัวนะคะแนวทางฮานอยนะคะ ชนที่ห้ากับแปดนะคะแอดก็เน้นเน้นวิ่งรูดเหมือนเดิมนะคะ เน้นเน้น วิ่งรูดห้าแล้วก็ วิ่งรูด ห้าแล้วก็แปดนะคะฮานอย เน้นๆวิ่งรูดห้ากับแปดนะคะฮานอยรวม มาดูตัวเน้นตัวฟันแอด แล้วก็มาดูตัวแอดจับคู่ก่อนนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะมีเก้าคู่นะคะจับออกมาได้ คู่ที่หนึ่ง สามศูนย์ สามแปด สาม ห้า ห้าศูนย์ ห้าแปด แล้วก็ห้าห้า แปดศูนย์ แปดแปด แปดห้า นี่นะคะจับออกมาได้ทั้งหมดเก้าคู่นะคะมีสามศูนย์ สามแปด สามห้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าห้า แปดศูนย์ แปดแปด แปดห้านะคะแนวทางฮานอยรวมวันที่ยี่สิบเก้านะคะ แนวทางฮานอยรวม มาดูตัวเน้นตัวฟันแอดนะคะที่แอดจะให้นะคะมาดูกันเลยนะคะ คู่แรกตัวแรก ฟันรูดห้าแล้วก็แปด เน้นห้าแล้วก็แปดว่า ตัวไหนที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะตัวเน้นตัวฟันของแอดตัวแรกนะคะ ตัวเน้นเน้นตัวฟันของแอด ตัวเน้นเน้นวิ่งรูดแปดกับห้านะคะแอดขอเน้นเน้น ตัวแรกนะคะดูเลยนะคะรับชมกันเลยนะคะ แอดเน้นต้องฟังตอนแอดพูดด้วยนะคะว่าตัวไหนที่แอดคิดว่าเน้นเน้นเน้นแล้วก็แอดเน้นตัวไหนบ้างอย่างนี้นะคะ ถ้าในกลุ่มมาแอดจะวงแล้วไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงแอดพูดนะคะว่าแอดเน้นตัวไหนยังไงถ้าเล่นนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้คือตัวแอด เน้นๆเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะฮานอยรวมวันที่ยี่สิบเก้านะคะแอด เน้นเน้นแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แล้วก็มาดูตัวที่สองของแอดนะคะ สามศูนย์ สามศูนย์นะคะสามศูนย์ชอบมาฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะสามศูนย์ศูนย์สาม แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่นะคะ แอดก็พูดได้แค่นี้นะคะ แล้วมาดูต่อว่าตัวไหนอีกนะคะมีตัวไหนเพิ่มอีก ตัวที่แอดคิดว่าน่าจะมา แปดห้าห้าแปดนี่จะมาไหม แปดห้าห้าแปดก็ แอดขอเน้นๆสองตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวอื่นมันแอดก็ไม่มั่นใจอะค่ะ ถ้ามาเบิ้ลจะเบิ้ลห้าห้าหรือแปดแปดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่แอดไม่วงนะคะ แล้วก็ห้าแปดแปดห้าเนี่ยแอดไม่ค่อยเห็นฮานอยมาเท่าไหร่นะคะ ถ้ามาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ นะคะ สามห้าห้าสามนะคะ แอดขอเน้นๆแค่ แปดศูนย์ศูนย์แปดเน้นแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สาม ฮานอย แอดฟันห้ากับแปดก็จริงนะคะ แต่แอดใจแอดอ่ะชอบสาม สามนี่มาบ่อยมากเลยนะคะ แต่มันชนที่ห้ากับแปดนะคะ แต่แอดใจแอดก็ชอบสามนะคะ จะสามอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ ตัวฟันตัวเน้นตัวแรก แปดศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์สาม ลองมาอีกคือ สามห้าห้าสาม นะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกด ถ้าชอบคลิปฮานอยรวมก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องช่วยกดไลค์ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่อง เก้าเก้า แอป พี พารวยด้วยนะคะ ยังไงแอดขอฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ